สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องน้องแพรสาวลาว เดี๋ยวมื้อนี้น้องแพรสิไปเลาะตลาดลาวในกรุงเทพ ตลาดเขาเจ้าขายอาหารอีสาน เขาเจ้าว่ามีหมดทุกอย่างเนาะ น้องแพรกะไปครั้งแรก เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกับน้องแพรเลย ตอนนี้กะ 7 โมงเช้า ตอนนี้น้องแพรกะมาฮอดตลาดแล้ว เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งของกินก่อน หน่อไม้ ป๊าด มันอีหยังหัวใหญ่แท้อันนี้ โอ้ อาหารอีสาน มีครบเลย มีทั้งหนัง ทั้ง มีครบเลย อาหารอีสาน อาหารลาว น้องวัว หนู แล้วกะของอีสานมีหมด มีครบเลย ป๊าด หนูบักหลาย
เอาเท่าไหร่ดีคะ ครึ่งโล
อันนี้สิเป็นเขียดนะ เขียดน้อย
10 บาทจ้า เลือกเลยนะคะ
อันนี้กี่บาทคะ
20ค่ะ ถั่วน้ำหมอกนะคะ หวานๆกรอบๆเลยค่ะ อันนี้ 20 3 มัด 50 สะเดาขมนะคะ
สะอ่อนอันนี้ เนาะ หนูบักหลายๆ ป๊าด หนังเค็ม ของเขาเจ้ามาขาย มีแต่ของอีสาน หนูบักหลายๆ เดี๋ยวที่ถามหอย น้องแพรย่างหอยอันนี้ กี่บาทคะ อันนี้ โลกี่บาทคะ ค่ะ 120 อันนี้สิเป็นโซนปลา
ปลาดุกปลาช่อนนะจ๊ะ
บ่ต่างดอก
คือกันนี่ล่ะ ลมกว่านี้
ที่เรียน
นี่เป็นหอยแล้วก็หนังปลา นี่ค่ะ
เอา 50 บาท
อันนี้กี่บาทคะ
10 บาทครับ
10 บาท เดี๋ยวเฮาสิมาซื้อเห็ด อันนี้กี่บาทคะ
ขีดละ 30 บาท
ขีด 30 เอาสองขีด ไม่ค่ะ เอาเลยค่ะ ขีดละ 30 บาท มีแต่อาหารอีสานเลย มีปูปลากุ้งหอย มีครบเลย ตลาดใหญ่ๆ เนาะ ที่มีแต่วันอาทิตย์
ม้วนไหนบ้างกันนี่ ม้วนไหนบ้าง หน้าบด ม้วนเลย มาละ 10 บาทจ้ะ ค่าเผ็ด ค่าเผ็ด ตลาดแซ่บนะคุณหนู 30 บาท หนูไปกินก่อนนะคะ
นี่ค่ะ
เป็นน้องๆ นะคุณ แซ่บจ้า ครับผม จ้า จ้า นี่เก็บหม้อ เก็บหม้อแล้วที่นี่
อันนี้ก็ 20 ใช่ไหมคะ 20 สามอย่าง 50 เหรอคะ อ๋อ
สามอย่าง 60 สองอย่าง
ค่ะ เฮากะได้บักหลายๆ อย่าง ได้หมากถั่ว แล้วกะผักก้านจอง เห็ด หลายอย่างอยู่ ซื้อข้าวเหนียวไปพร้อม เฮาสิต้มปลาค่อ อันนี้สิใบมะขามอ่อน ปลาค่อเฮา เดี๋ยวน้องแพรสิกลับไปต้มปลาค่อกินข้าวเช้าพี่น้อง น้องแพรสิต้มปลาค่อ เฮาซื้อปลามา อันนี้กะใบมะขามอ่อน 230 บาท โลกับ 3 ขีด ปลาค่อ โอ้ย แซ่บเด้อันนี้ ต้มทั้งไส้เลย เอาใบมะขามลงให้มันเปรี้ยว เฮาสิตำแจ่วผักหอม คั่วผักหอมให้มันสุกกับพริกแล้วเฮาก็มาตำ สุกแล้ว ต้มปลาเฮาก็สุกแล้ว อันนี้ก็แจ่วผักหอม เฮาเอาพริกผักหอมแล้วไปคั่วแล้วมาตำ สุกแล้วปลาค่อ ต้มปลาค่อใส่ใบมะขามอ่อน อันนี้ก็แจ่วผักหอม นี่ มา มาพี่น้องกินข้าวกับน้องแพรเนาะ น้องแพรเฮ็ดกับข้าว อันนี้แจ่วผักหอม แซ่บ ปลา แซ่บ ใบมะขามอ่อนเฮาต้มใส่ปลา สุดยอด มา มาพี่น้องกินข้าวนำกัน กินต้มปลาค่อกับแจ่วผักหอม แล้วก็ผัดผัก มาเด้อ ฝากติดตามช่องน้องแพรสาวลาวได้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย